ไป พี่ตัวซีเองก็ไม่มีทุน ซีเนี่ยมีหนี้สี่ล้านซีว่าซีต้นทุนต่ำกว่าพี่อีกนะ พี่ลองคิดดูนะแต่ทำไมวันนี้ซีถึงตัดสินใจทำเพราะวันนี้ซีไม่ได้โฟกัสแค่การมีหนี้ไงหนี้ยังไงมันก็มีพี่ตายแล้วมันก็ยังอยู่นี่แต่ทำไมวันนี้เราไม่เปลี่ยนแนวทางล่ะเราไม่เปลี่ยนการโฟกัสสร้างรายได้ล่ะถ้าวันนี้พี่มีหนี้เนี่ยสองสามแสนเนี่ยซีมีหนี้ตั้งสี่ล้านเนี่ย แล้ววันนี้พี่สร้างรายได้กับ The iCon ไม่ต้องเยอะหรอกเอาแค่เดือนละหมื่นพี่มีเงินใช้หนี้ยังซีถามตรงๆนี่ไงแล้วมันจะมีธุรกิจไหนล่ะที่ให้พี่ลงทุนครั้งเดียว ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นหมดหมูหมดพี่ก็ยังต้องเติมจริงไม่จริง เออ นี่ไงวันนี้ทำไมเพียงแค่สองปีครึ่งซีถึงสามารถใช้หนี้ซีหมดได้ก็เพราะข้อนี้เลยค่ะเพราะมันลงทุนครั้งเดียวแล้วที่เหลือเนี่ยเราสอนให้เขาขายให้เก่งที่เหลือเนี่ยเราใช้ปัญญานำทุน